สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำประกันรถตู้รหัส สองสองศูนย์ นะครับ หรือว่ารถตู้ป้ายฟ้าแล้วก็ป้ายเหลืองนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยทะเบียน สามสิบ เนาะอ่ะมาดูกันนะ อย่างแรกเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับในส่วนนี้ นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ประกันรถตู้สองบวกสามบวกชั้นสามนะครับ ก็จะมีครบเลยนะสำหรับแผนนี้นะครับ เป็นรถตู้ประกันรถตู้ของไทยไพบูลย์นะครับเนี่ยรหัส สองสองศูนย์ นะสองบวกสามบวกแล้วก็ชั้นสามนะครับ ราคาเท่านี้นะ ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ถ้าเป็นสองบวกสามบวกเนี่ยเขาจะมีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับใช้เป็นรถตู้ป้ายฟ้าป้ายเหลืองนะครับ เลขทะเบียนขึ้นต้นด้วย สามสิบ นะ ตรงนี้สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ไม่รับนะครับรถมูลนิธิรถโดยสารประจำทางนะครับรถกู้ภัยนะครับอะไรพวกนี้สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับรถพยาบาลก็ไม่รับเนาะ แล้วก็เบี้ยตานี้นะครับสำหรับสองบวกสามบวกนะครับจะมีค่าเสียหายส่วนแรก สองพัน บาทเนาะในกรณีที่เป็นฝ่ายผิดนะครับถ้าเป็นฝ่ายถูกไม่เสียอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นรถอายุนะครับหนึ่งถึงยี่สิบห้า ปีนะครับสำหรับสองบวกสามบวกแล้วก็ถ้าเป็นประกันชั้นสามนะจะอยู่ที่หนึ่งถึงสามสิบ ปีนะครับของรถตู้เนาะ ครับ สำหรับความคุ้มครองสองบวกสามบวกนะครับก็จะคุ้มครองในกรณีที่เป็นเกิดอุบัติเหตุเป็นรถชนรถเท่านั้นนะครับหรือว่าเป็นยานพาหนะทางบกนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีระบุไว้แล้วนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับก็ตรงนี้จะเป็นเนี่ยถ้าใครทำเป็นรถตู้อยู่นะครับแป๊บป้ายฟ้าเนาะรถตู้สองสองศูนย์นะครับแบบนี้เนาะ ก็เขาจะมีระบุอายุอยู่นะครับตรงนี้จะบอกเป็นประกันชั้นสามนะประกันสามพัดนะครับแล้วก็เป็นประกันสองพัดนะครับตรงนี้นะครับสามารถดูได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวความเสียหายต่อรถยนต์นะครับก็จะมีอยู่นะครับว่าจะมีคุ้มครองรถหายไฟไหม้หรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะไม่คุ้มครองเนาะแต่จะเป็นสองบวกนะครับที่จะคุ้มครองในส่วนของตัวรถหายไฟไหม้นะครับ ค่าเสียหายส่วนแรกนะครับถ้าเป็นชั้นสามเนี่ยก็คือซ่อมคู่กรณีอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับก็จะไม่มีค่าเสียหายส่วนแรกเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสองบวกสามบวกนะครับสองช่องนี้จะมีค่าเสียหายส่วนแรกนะครับก็คือซ่อมรถเรานะครับในวงเงินตามทุนประกันนะครับ ก็คือทุนประกันอยู่ หนึ่งแสนนะครับเนี่ยตรงนี้ทุนประกัน หนึ่งแสนนะครับ นะครับ แล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่เท่านี้นะครับ เก้าพันเก้าร้อย กับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ต้องการทำประกันภัยของรถตู้นะถ้าเข้าเกณฑ์ตามที่ผมบอกไปนะครับก็คือเป็นป้ายฟ้าเนาะแล้วก็ถ้าเป็นป้ายเหลืองนะครับก็รหัสตัวหน้านี่ก็คือสามสิบนะสามารถทำได้นะครับก็ส่งมาเช็คเบี้ยได้นะครับหรือว่า ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะมันไม่เข้าตามเงื่อนไขนี้แต่อยากรู้เบี้ยนะครับทำยังไงนะครับก็สามารถกดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ใช้สำเนาทะเบียนรถนะครับในการส่งมาให้ผมเช็คเบี้ยให้ได้นะครับ ก็เช็คเบี้ยได้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งราคาไปนะครับพอแอดไลน์กันแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ใช้รถตู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องการทำประกันทุกปีอยู่แล้วนะครับเราเป็นเข้าตามเงื่อนไขนะครับต้องการราคาถูกกว่านี้นะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับซื้อใช้ราคาทุนได้เลยนะก็จะเป็นสมัครสมาชิกฟรีนะครับสำหรับสมาสำหรับลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปแล้วเห็นว่ามีค่าสมัคร สองร้อย ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ สามารถสมัครฟรีได้จากลิงก์นี้ได้เลยเนาะ โอเคสำหรับใครนะครับที่สนใจทำประกันภัยของรถตู้นะครับ รหัส สองสองศูนย์ ของไทยไพบูลย์นะ ราคาตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับ หรือว่าสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ